ไม่โอเคละพี่ฟ้าไปไหนอ่ะ
ไม่หัวมันวะทั้งที่ที่สระผมมา สู้สู้สู้กับอะไรดี
เธอนั่นแหละต้องสู้ๆเลือดเนาวันเนี้ย
ก็ใช่ไง
คือถึงสู้ๆบอกตัวเอง
อยาก
ซีนเดียวที่กลัวแล้วก็ใช่ ใช่จริงๆ ฝากกดตะกร้าหน่อยฮะ มีอันนี้ด้วยนะ everyone เขาเรียกว่าอะไรนะ เค้กเคิร์กอะไรอย่างเงี้ย ร้อนไหมไม่ร้อนอ่ะ
แม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เหมือนวันรวมญาติอีกรอบหนึ่ง
สแกลเลยไง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เธอมากับฝนเหรอ
เธอมาไม่มีค่ะวันนี้ไม่ตก
สวัสดีค่ะอย่าบอกนะว่าเสร็จแล้ว โอ้โห อะไรวะ
เสร็จแล้วเหรอ กลับบ้านแล้วเหรอคุณนะ
กลับละ
อดี
วันนี้นอน
ด
ต้องเรียกต้องเรียกเขาใหม่ค่ะ
ี
ต้องเรียกอะไรนะ
คุณเก่ง
ไม่ใช่ในเรื่อง
อ๋อในเรื่องเขาเป็นเขาชื่อไอ้นี่
เขอะไรเข็มจีรา
เข็มจีรา
ไม่ใช่พ่อครูพลัน
อะไรวะ
แล้วเข็มจีราคือ
อ๋อเออพ่อครูพ่อครู
อุ้ยหนูชอบเข็มจีรามาก
อืม
หนูติดตามเวอร์
สาวมองตอนไหน
ตอนไหนอะ
ตอนไหน
ดูตอนไหน
จริงน้องน้ำปิงดูใน TikTok
พี่ฟ้ารู้ไหม
ชอบ ดูตอนไหน
มีฉากหนึ่ง
แม่สวัสดีค่ะ กินข้าวกันก่อน
แต่หนูดูหลายฉากแล้วนะน้องน้ำปิงใน TikTok ใน TikTok
ดูถึง ดูสภาพ
อันนี้เป็นพ่อครู
เพิ่งตื่น
ใช่เพราะ
เข็มอายุสิบเก้าจะต้องตาย
แต่เข็มจีราโดนวีนสุดนะหันไปวีน <laughs> ชอบ
กดตะกร้าให้ด้วย
พี่ติดตามนะ
ลืมบอกว่าไลฟ์อยู่ เดี๋ยวเผื่อจะนินทาใคร
ดูตอนเดียวใน TikTok
ฮะ ขายของ
แล้วน้องจะมาออกงานกับเก่งอีกปะ
ทำไมอะ ทำไมอะ หลุดอะไร
ไปกรีดเลยไปติดตาม เพราะว่าเก่งติดตามแล้วไง
แล้ว everyone
ก็เลยติดตาม <laughs> พี่เขาน่ารักอ่ะ วีดนี้ด้วยพี่หนูนิว
อ่า
ดูน่ารักอ่ะ
เสร็จน้องนุอะ
อ๋อ ไปเหอะไปหลายๆคน อะไร
อะไร
รู้แล้ว
ในห้องเลยค่ะ
ไม่ให้อากาศเข้าอ่ะ
ขอเซรั่มไม่ได้สิพี่ฟ้าติดพรีเซนเตอร์
แต่เป็นลูกพี่เหมือนกันถูกไหม
ทั้งคู่เลย
เก่งเราเคยเห็นหรือไง
อยากได้อะไรบอกมา
เรารู้จักเก่งหรือไง
นี่มือเย็นนี่ไง
ชำระเงินกันด้วยนะครับ everyone เขาบอกว่าอยากให้ขายเค้ก อยากให้ยอดตะกร้าเค้กหมด เค้กมีเจ็ดรสชาติค่ะทุกคน เจ็ดรสชาติ กินไข่ ขาดโปรตีนช่วงนี้
เนาะ อ่ะ
ก็งง
ทีแรกว่าจะขอบัตรเขาไม่ยังไม่รู้ เออ ทีแรกจะขอบัตรก็ยังไม่รู้
เจ็บไหมอะ
มาละค่ะ
ขออนุญาต
พี่รู้ป่าวว่า ในหนังเวลาเราดูอ่ะ
แม่
เอาเลย
ส้ม
มันจะมี
ลูกขอบคุณ
โอ
คนทำสวยที่แบบหล่อล้ำบึกใช่ป่ะ ชีวิตจริงไม่มีเลย
แป๊บนึงนะทุกคนมันหิวมาก
กินเลยกินก่อน
ตะกร้ามีสามรสเอาเหลือสามรสแล้วเห็นปะล่ะ ใครอยากได้รีบกดเลย ไข่นกกระทาหนึ่งลูกเท่ากับข้าวห้ามื้อ จริงปะช่างมันเถอะ ทุกวันนี้
อยากไปโลตัส
ไปทำไม
ไงน้องร้องไม่หยุด
น้ำหนักองค์ด้วย
มาก็ลงอะไร
หน่อยอ่ะ เข็มจีราเป็นคู่กับ
ซื้อสามศูนย์
น้องเก่ง
เนี่ย
โอ้ยอย่าพูดถึงหวยได้ปะ
ไม่มีแรงละไม่มีแรง
เก่งเป็นพ่อปู่อะไรนะ
พ่อครูพระอรัญ
พ่อครูพ่อปู่อะไรล่ะ
อ๋อพ่อครู
พ่อครูพ่อครูหมอ
มีอะไรมั่งอะ
แต่ดูเข็มจีราจริงนะไม่หรอก
เหมือนกันปะ
เหมือนค่ะ
เข็มจีราคือดูจริง เพราะว่าเขาจะตัดใน TikTok มันลงเป็นสั้นๆ
อ่าใช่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 
ซึ่งมาถึงก็กินข้าวกองเลย
แล้วแบบเขาก็จะตัดมาลงแล้วก็บอกว่าอยากลงหม้อหมอผีอืมอยากโดนหมอผี
อืม
มาถึงเราก็กินข้าวกองกันเลยทีเดียวเชียว
ปราบ
สวัสดีค่ะทุกคน ฝากกดตะกร้าชำระเงินให้ด้วยนะคะ
หมอผีมาปราบเราหน่อยได้ปะ
ใครอยากได้อะไร
ทำผีเข้าสิ
อะไรนะ
เร็วเร็ว
แม่ทุกวันนี้มันยังแม่ทุกวันนี้มันยังไม่ดูเหมือนผีเข้าอีกเหรอ
ทำสิ แยกไม่ออกแล้วอันไหนแบบเรื่องจริงเรื่องหลอก
เรา
กับข้าวมี
เราแก๊ง เอ อาร์ มีแกนเป็นทุกคนเลยนะเวลาเหมือนพวกหนูเป็นอะไรจริงๆอ่ะไม่มีใครช่วยนะ
คั่วกลิ้ง
คิดว่าล้อเล่น
พะโล้ แล้วก็
เหมือนอีทีมมันนะโดนต่อต่อยที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่มีใครช่วย
ไก่ทอด กับข้าวกล่อง
ไม่ว่าจริงหรือไม่จริง
เนี่ยเหมือนมาเฝ้าทำงานปะ
ไม่มีใครช่วย
ติดผม อะไรติดไม่มี
นางไปไหนเนี่ย นางไม่มาด้วย
หุย
เกาหลีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้แล้วก็กลับแล้วว่า ไม่ได้กินหมูกระทะและ นอยว่ะ
คุณนาอ่ะ
ไปกินไหมล่ะคืนนี้เดี๋ยวโทรบอกเขาไว้เขาปิดตีสอง
ได้ไหมล่ะเดี๋ยวรอไง
จริงเปล่า
ใช่เดี๋ยวฉันรอรอเลย
เดี๋ยวได้โทรบอกเขา
อ่ะ
เร็ว
ให้มันได้อย่างนี้
ล็อก ล็อกคิว
เดี๋ยวจะเล่นให้ได้ถึงสี่ทุ่มเป๊ะปั๊บกลับเลย
พี่โบ๊ทบี้ผมยาวแล้วว่า
เพราะว่าขอคิวไว้ถึงสี่ทุ่ม
ขอสักสามทุ่มไม่เกินได้ไหมครับ
ดิวรักครับ
ได้สิ
เพราะว่าถ้าสี่ทุ่มกลับไปถึงห้าทุ่มเดี๋ยวร้านปิดเที่ยงคืน
นี่พูดกับใคร
เห็นปะเห็นปะ
นี่พูดกับใคร
เห็นปะคือแบบไม่ได้แผนเรื่องกังวลเรื่องงานเลยหรอกกังวลเรื่องร้านเหล้า
เดี๋ยวเทคเดียวผ่าน
หมูกระทะ
ปิด
เทคเดียวผ่านโอ้ยเสียงเสียงก็ไม่มี
หนูว่าหกโมงถ่ายหกโมงแล้วก็เลิกทุ่มหนึ่ง
ดี เอาเลิกดีเหรอพี่
ชั่วโมงเดียวพอ
หิวไหม
อุ๊ย
คิดถึงร้านหมูกระทะร้านนี้
อันนี้มันคือฉาก
สุดๆคุณน้าไม่ไหว
อันนี้มันคือฉากอันนี้ปะ นักแข่งเปิดวันนั้นปะ
อะไร
อ๋อ
อูไลฟ์พี่ซัน
อุ้ยน้องมีตุ๊กตาเป็ดด้วยอ่ะ เหมือนกันเลยอ่ะ feel แฟนว่ะ
ขังหรือยังขังหรือยัง พ่อครูขังหรือยัง
พ่อครูขังละ
เขาไม่กล้าทำอะไรช่วงนี้เขากลัวไม่ขังแต่ห้อยตุ๊กตาเป็ดนะ
เออขัง
อะไรค่ะ
คิดถึงร้านหมูกระทะมาก
นี่ฝาก นี่ฝากบอกเข็มจีรานี่ชอบมากนี่อยากขอลายเซ็น
โทรเลยไหม
เฮ้ย
ให้โทรเลยไหม
ขอน้ำเย็นเถอะ
เออวันนั้นเจอแล้วไง
ลูกตื่นแล้ว
เอาอะไรพูด
น้ำเย็น
ชอบขัดจังหวะเวลาคุยถึงผู้ชายอะชอบจริงๆไม่เข้าใจ
เออถ้าน้ำหอมก็ได้นะ
พี่ฟ้ามันเย็นอ่อนๆนะ
กินอ่อนๆก็ได้ไม่เป็นไร
อ่ะ
ชื่ออะไรนะคุณลืมชื่อ
พี่บดบี
เอาเลย
เขาถึงเขาขอถึงกี่โมงนะ
อะไรนะ
กี่โมง
กี่โมง เอาตามกองแหละ
สี่อะนะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเร็วกว่านั้นได้ก็ดี
เอา
เดี๋ยวร้านลาบปิด
เออเนาะ
ร้านเหล้าที่ไหน
ไปเล่าลือไปเล่าลือ
ที่นี่เหรอ
ที่ตาก
หนูกินไม่เป็นหรอกเหล้าแต่หนูเป็นเพื่อนได้ หนูแพ้แอลกอฮอล์ ใช่ไหมพี่มู
นี่ไงรอบที่แล้ว
ทำไมหัวมันนะตื่นมาหัวมันเฉยเลยอ่ะ
อ๋อไอ
ไม่สระค่ะ
ไอรอบล็อตใหญ่ทีมก็แวะไปมา รอบหนึ่ง
เออ
ฝากกดตะกร้าทีนะคะทุกคน ชำระเงินด้วยเร็ว เดี๋ยวกินข้าวเสร็จต้องไปแต่งตัวแล้ว
เมื่อเช้าสระผมปะ
ซาก็ยังงงอยู่ตื่นมาไหมผมมันหรือว่าเป็น ที่ไอตัวเซรั่มมัน
น่าจะใช่ อุ้ย ผ้าถุงสีฟ้าลายดอกมันตามหลอกหลอนเวอร์
อันนี้ขายดีอ่ะน้ำพริกปลาสลิด
<laughs>
อ่ะ
อยากไปโลตัส
มาถึงสักทีเนาะ มาถึงสักทีเนาะวันที่น้องมันถูกค้นพบอะเนาะ
อุ้ย
โคตรดีใจดีใจแทน
แต่มันหล่อขึ้นเยอะมากเลยนะ
ใจแทน
เนาะ
หัวอกคนเป็นแม่ ไม่เวลาพี่ฟ้าไปทำงานอะไรใช่ปะแล้วแฟนคลับจะโพสต์ว่าหัวอกคนเป็นแม่ดูเข้าใจคำนี้
อันนี้เป็นจริงๆนี่ไงมาละพ่อครูของแม่
เออดูเข้าใจคำนี้ เฮ้ยพ่อครูของ
พ่อครูมาลงยันให้พี่ซันหน่อยลูก
เฮ้ย
ไม่แล้วคือจบไปแล้วหรือไงคะ
อ๋อเพิ่งถ่ายไทยรอไทยไม่ได้จบ
เราไม่เราไม่หวีดพ่อครูหรอกนะเพราะเรารู้จักพ่อครูแต่เราไปหวีด
หวีดใคร
ครูของพ่อครูแล้วกัน
ทำไมเมื่อกี้น้องน้ำปิงทักมาบอกว่าดูพี่ฟ้าอยู่ด้วยนะ
จริงเหรอ
เฮ้ยดูไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่ค่ะ
ชื่อน้องน้ำพิง
น้องน้ำปิง
น้ำปิง
น้ำปิ่งน้ำปิ่งน้ำพริกอะไรล่ะน้ำพริกดิ
แล้วเราก็คิดว่าเขาชื่อเขาคิดว่าเขาชื่อเข็มไปตลอดเพราะว่าเรารู้จักแบบนั้นเออ
น้ำพริกนางงาม
เหมือนพี่ฟิอุ้ยวันนั้นหนูไปเดินฟ้าจรดทรายหนูเจอพี่ฟิล์มมา พี่ฟิล์ม
ฟิล์มช่องวันเหรอ
ที่เล่นกับพี่ใหม่ดาวิกา
อ่ะอ่ะพอ โปรโมทเปล่าโปรโมทเปล่า
หนูอยากกรีดเขาตั้งแต่ใน
ครับ
ชื่อหนังชื่อหนังอะไรนะ
งานเลยอะ
เข็มจีราต้องรอดครับ
เข็มจีราต้องรอด
เข็มจิรา
เกมหนังเกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่ะชื่ออะไรนะ
เกี่ยวกับ ไสยศาสตร์สวัสดีครับ
ถ้าเล่าให้ฟังก็ก็
มีฟิลเตอร์
หมดแล้วแหละเขารู้กันแล้ว
เข้าเมื่อไหร่อะไรยังไงอ่ะ
น่าจะเริ่มถ่ายปลายปีมั้งครับน่าจะ on ปีหน้า
ว้ายแรงมากเลย
อ้าวแต่พี่เห็น teaser ออกมาแล้วนี่
ครับ
อ๋อแต่ยังไม่ได้เริ่ม
ยังค่ะไม่ได้เริ่มถ่ายเดี๋ยวช่วงนี้ก็เวิร์กช็อปอย่างหนักอยู่
เออแต่น้องเล่นแบลบอหนูชอบน้องเล่นเหมือนพีพีเลยแบล
เขาก็เลยเรียกเราว่าพ่อครูไปเลย
ครับ
อืม
เลิศเนาะ
แต่ว่าในในในนิยาย
แต่ถ้าเรื่องนี้ออกไปเรียกก็จะมีชื่อใหม่ละ
เป็น
แต่ชอบค่ายเนี้ยเขามีแต่คนหน้าแบบน่ารักน่ารักแบลแบล
ไม่เรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ยที่เราถ่ายกันเนี่ยออกไปก็จะได้ชื่อใหม่ละเดือนหน้าอีกเดือนหนึ่ง
อ๋อ
ตื่นเต้นอันนี้ก็
นะ
พี่ฟ้า
อัดแล้ว
มีนี่
ฉันร้องไห้คุณนะ
อืม thank you หนู
ฉันยืนอึ้งในตัวลูก
แต่ในเรื่องฉันเกลียด
หัวอกคนเป็นแม่
ฉันในเรื่องฉันเกลียดเหยื่อคนนี้ เพราะว่าดูเชิดอะมันดูเชิดทำไมไม่เข้าใจอะ
ไปใส่เสียงมายัง
เห็นแต่ part นี้ไง
ครับ
ใส่เสียงมายังหนูไปแก้เสียงมา
ใส่ใส่ไปแล้วครับ ดีมาก
เห็นมูดยังโคตรดีเลยอ่ะ
เก่งหรือความอ้วนเหรอ
ครับ
อุ้ยเก่งขาวขึ้นเยอะมาก
ครับ
จับกินด้วยดีปะ
ทุกวัน
เลยเหรอ
เลย
จับเส้น จับเส้น
นี่บอกตาย
ไปเอาท้ายรถมา
ตักแล้วซื้อกันด้วยนะ ไหนวะ
เอออยากทำงั้นเหมือนกันเนาะ
อืม
ไม่มีหรอเอาหนูก็ใส่ไปแล้วแป๊บนึง แมงวันมันเยอะว่ะตรงเนี้ย
แม่ มีคนเอามาจากม้าเราอีกแล้ว ไม่กินข้าวหรอพี่มุก
ไม่กินค่ะ
เพราะ
ครับ
อืม
ครับได้ได้เก่งได้หมดเลย
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่มา
เสร็จจริงๆเหรอ
คุณอางั้นไปรอนะเสร็จแล้ว
เสร็จจริงๆอ่ะ
เสร็จแล้ว
ซีนเดียวเลย
เสร็จแล้ว
ไม่หรอก
ไม่หรอก
ไม่หลอกค่ะแต่กับ
กลับเลยปะหรือว่านอนนี่
ไม่ค่ะนอน
อ่า
นี่ว่าต้องซ่อม
แต่ว่าสี่ทุ่มเนาะ
เมื่อกี้ต้องซ่อม
แต่ว่าเรานัดกันสี่ทุ่มใช่ไหม
สี่ทุ่มไม่เกิน
โอเคคุณอาดิวนะ
นี่เข้าฉากนี้คือคือ
ดิวนะ
ไม่
ครึ่งชั่วโมงเสร็จนะรู้ยัง
ไม่แล้วสี่ทุ่มอ่ะ
มันเซียนอะ
สี่ทุ่มไม่ใช่เสร็จแล้วนะสี่ทุ่มเจอที่ร้านได้เลย
เออใช่สี่ทุ่มเจอที่ร้าน
กูก็ไปสภาพนั้นแหละ
ไม่ถ้าฉะนั้นสามทุ่มครึ่งจะได้ออกมารอเลยถ้างั้นอะถ้าสี่ทุ่มถึงร้านเลยอะ
นะพวกเรามันไม่ธรรมดาแล้วปะ สุพรรณหงส์นาตาลาตุ๊กตาทอง จองแล้ว
จองเลย
แต่เขายังไม่รับไม่รับ ซี เอฟ
เขายังไม่รับนะ จองไว้เฉย
เก่งเก่งเปิดไอ้ story รอละตอนเนี้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
ก็คือพร้อมยกถ่ายพี่ฟ้าเลยตอนนี้
เออ
เฮ้ย
เฮ้ ย
อะไรอันนี้อวยไปไหม
แต่ว่าไม่ได้ <laughs> แต่ว่าไม่ได้
พี่กลัวไม่ได้รางวัลเดี๋ยวพี่ว่าพี่จะลงฉากวันนี้เลยแต่ story
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
เลยเหรอลงไปเหรอเนาะ
รีบ
รีบ
ลงกระจายเหรอ
ลงก่อนลงก่อน
กลัวไม่ได้
ก่อนเขาก่อนใคร
Number one อยู่แล้ว
แล้วก็โทรหาเก่งว่าแก
กลัวไม่ได้
แกงรถตู้เหลือง อยากไปโลตัส
ลองน้ำก่อน
หรือน้องอยากไปจริง พี่หมีไม่กินข้าวหรอ
ทุกคนอยากได้อะไรอะไปดูในตะกร้าเอานะ
มากินข้าวก่อน มาเร็วมานั่งนี่กินข้าว
ดูเอาตะกร้าเอานะมันมันเยอะมากเลยสินค้าน่ะ แต่ว่าที่ที่ที่ตั้งอยู่นี่คือโลชั่นน้ำหอมนะคะ
อุ้ยเสื้อนี้น่ารักนะเนี่ย
อุ้ยไก่ทอด
ไก่ทอดบางลาน
โอ
ผิด
้
ต้องหัดใหญ่เหรอ
ส่วนกวาง
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
เปรี้ยว
Thank you so much ขอบคุณนะคะ
หนูไม่เปรี้ยวค่ะ
ได้ดูปะ ที่ร้านไก่ย่างขอสนใจจะมาเอารสที่เปรี้ยว
เขาบอกว่าพี่ซันเหมือนได้ปลดปล่อยอ่ะ
ที่อย่าเปรี้ยวข้างสด แล้วแล้วทำ
จริง ชำระเงินได้เด้อ
อยากไปโลตัสป่ะ
น้องไม่น่าร้องเพลงเลย
พูดจนกูอยากไปจริงแล้ว
คือพูดจะเข้าแล้วอะตอนเนี้ย
ถ้าฝนตกอ่ะ
ของวันนั้นไง
ทำไง
ก็อยากให้ตกสิแม่งก็ไม่ได้สี่ทุ่มไง หรือจะให้เราเสียสละลงไปปักตะไคร้
เอาเลย
โชว์
ลอง
ความบริสุทธิ์ของเรา
เอาไข่ปลาให้ อิ่มอ่ะ
ขอไข่ขาวได้ปะ
ก็ต้องตักใส่หมดเลย
หมูมันยังดูเหลียวหนูอยู่อะ ยังกินไม่ได้ด้วยอะ
พี่เห็นจะกินข้าวป่ะ
เรียกแล้วถ้าเอาแล้ว
กิน มันอารมณ์คนเพิ่งตื่นอะ <laughs> บอก ขายไม่ถูกเลย มีใครถูกหวยปะ
เขาบอกไปกินกาแฟร้านดาวด้วยคือว่า
แม่ตายถูกหวยไหม
ดาว
สลับปักไปปักมา
เป็นโอมากาเสะ
แม่ตายถูกหวยไหม
ต้องปักอันนี้เดี๋ยวสินค้าไม่ตรงกับที่ขาย
ปีละครั้ง เปิดปีละครั้ง
แต่อันนี้มันเลิศจริงเนาะ หมายถึงอะของเขาอะ
หอมจริง
หวัดดี หวยสภาพจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
กลับมาเป็นกลับมาสู่ความจริง
กินข้าวกินข้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ไปเหรอเก่งไปกินข้าว
เดี๋ยว จะไปแล้วครับ
วันนี้ฝั่งเธอเยอะนะอีกว่า ฉันแบบนี้เดียวเพราะฉันไม่ตัดผมแล้ว
เขาบอกว่ารับฝั่งเธอ
เขาบอกว่ารับฝั่งเธอเยอะ
ฝั่งเธอค่ะหนู
จริงๆใช่ปะ
อ่ะโอเค
อ่าตอบได้
มันก็ต้องเหมือนกันยังไงมันก็ต้องแต่งเหมือนกัน เธออย่าหนีเธออย่าหนี ฉันไปทำตามาเพิ่ม รับไม่ได้แล้ว หนูไปทำตามาเพิ่ม ไปทำตาสามชั้นมา
เพิ่มไม่กว่านี้อีกกูมอง
คุณน้าเจอกัน
เดี๋ยวเช็คในรถอีกทีว่าของ
อ๋อพศเกิดแม่พุ่มพวงคือสองห้าศูนย์สี่
สี่ศูนย์ศูนย์สี่โอ
ได้
แล้วสามสองอ่ะ
สวัสดีครับ
อะไรไปรับ
บอกพี่
เรียกค่ะพ่อหมอ
เจอกัน
ไม่เจอกันแล้วเหรอ
อุ๊ย
ทากับไม่ทา
โอ้
ติด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทาเหมือนกันเพราะอยากให้ตัวหอม
พี่เจบอกว่าหน้าพี่ฟ้าทำอะไรเพิ่มได้อีกแล้ว
โอ้เมื่อกี้เหรอ แรงนะ
สวัสดี
พูดกันแรงมาก อิ่มแล้วพี่
เดี๋ยวพี่จะไปลงของนะพ่อหมอ
อุ๊ยแฟนหนูนะแม่ แฟนหนู
ของอะไรล่ะ
เลยเหรอ
พี่เอกนอนรอเลยนะ
ดีอ่ะ หอมใครอยากได้นะมีสีกินแล้ว เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะ เขาเริ่มมากันเยอะแล้ว เดี๋ยวว่างเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่
แต่ก็ยังไม่